สิ่งที่ทำให้เราวุ่นวายใจ ทำให้เกิดความขัดแย้ง เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกัน หรือความไม่เข้าใจกัน วัยแตกต่าง ประสบการณ์ที่แตกต่าง การเผชิญชีวิตที่แตกต่างกัน ทำให้ เห็นย่อมแตกต่างกัน ซึ่งเวลาเราดูแลคนที่เรารักอะค่ะ แล้ว เราใช้ประสบการณ์ของตัวเราเองมาตัดสิน เราชี้ถูก เราชี้ผิด เรารู้สึกว่าเขาไม่ได้ดั่งใจเรา เราก็เลยตัดสินจากประสบการณ์สิ่งที่ดีที่สุดนะคะ ถ้าเราอยากมีความสุขสนุกในการดูแลผู้สูงอายุ สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนแปลงค่ะ คือตัวเรา เพราะเราเมื่อเราเปลี่ยนแปลงตัวเราค่ะ เราไม่ตัดสินทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำนะคะ เราแค่รู้ว่า อ๋อ สิ่งที่ท่านเป็นแบบนี้ก็คือท่านเป็นแบบนี้ เกิดจากประสบการณ์ของท่าน เกิดจากการที่ท่านอาจจะรู้สึกแบบ หงุดหงิด รู้สึก ไม่ได้ดั่งใจตัวเอง ที่ช้าลง กินอะไรก็ไม่ค่อยได้ ทำให้ลูกเนี่ยต้องมาลำบากดูแล ท่านก็อายุเยอะมากแล้วเนาะ เราจะเปลี่ยนแปลงอะไรท่านเนี่ยก็คงจะยากแล้ว เปลี่ยนแปลงที่ดีที่สุดก็คือเปลี่ยนจากตัวเรา และทำให้ท่านน่ะมีความสุขในช่วงอายุ ที่ท่านเนี่ยอยู่ในวัยสูงอายุแล้วนะคะ